บางคนบอกว่าเหมือนเมาหมัดมามันลักษณะคล้ายแบบนั้นนะเหมือนไม่มั่นใจบอลมันช้าลิเวอร์พูลบอลช้า
อืมเมาหมัด อืม ครับ
ปกติมันจะเร็วกว่านี้แล้วมันจะ
ครับ
อืม
กล้ากว่านี้
อืม
อันนี้คือโอ้โหมันเหมือนไม่กล้าเล่นไม่กล้าในจังหวะได้เสียนะแล้วก็
อืม อืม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 
ไม่มีใครเล่นดีเลยผิดฟอร์มหมดยกเว้นโรเบิร์ตสัน
อืม
ครับ
อืม
ที่ดูจะมีสมาธิแบบ
อ่าอ่าอ่า
ดูจะเข้าฟอร์มที่สุดอ่ะ
อ่า
อ่าแล้วก็ช่วยทีมด้วยอ่า
มีจังหวะเติมจังหวะสอดเข้ามาเล่นพื้นที่แบบที่พื้นที่ว่างเนี่ยเขาทำได้ดีแต่ว่า
อืมอืม
อ่า
ครับ
ที่เหลือทุกคนเลยอ่ะมันดูผิดพลาดหมดเลย พาเลสเนี่ยเขาไม่เรียกว่าเขาไม่ตื้อด้วย
ครับ
ครับ
เขาก็เล่นรับของเขาไปแ
ใช่ใช่
อืม
ล้วก็หาจังหวะผิดพลาดของลิเวอร์พูลเนี่ย
อืมอืม
แล้วถ้าลิเวอร์พูลยิ่งเล่น แบบนี้มันยิ่งง่ายสำหรับเขาเลยเขาก็ตัดบอลได้ง่าย
อืม
อืม
จังหวะถ้าช้าเขาก็ลุม
อืม
แล้วก็แย่งมาแล้วก็หาพื้นที่ในการทำไอ้ข้างหน้าเนี่ยผมก็ไม่ได้แบบมีจังหวะแบบบูทปลาดมากนะของพาเลส
อืม อืม
ใช่
อ่ะ
อืม
มันก็ไปตามเกมของมัน
ไปตามจังหวะแหละ
มันไปได้อ่ะลิเวอร์พูลวันนี้หลวมมันโอ้โห
ไปดูฟันได
ขนาดฟานไดค์ยังลื่นอ่ะเดี๋ยว
ดูดิฟันไดลูกเนี้ย
ไม่ถ้าลูกเนี้ยถ้ายิงเข้าอ่ะถ้าโรเบิร์ตสันลงมาสกัดไม่ทันอ่ะ
แพ้วันนี้แพ้แน่
เข้า 2-0 เลย
มันกลายเป็นมีมเลยอ่ะ
ๆใช่
กลายเป็นมีมเลย
กลายเป็นมีมเลยจังหวะลื่นของฟานได
ใช่
ทีนี้แข่งกับเจอหลาเลยใช่ไหม
อ่ะ เออแต่ว่านี่ยังดีที่ไม่เสียประตู
แอนดรูโรเบิร์ตสันสกัด